สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ช่วงนี้ก็มีดราม่าเยอะมากๆเลยนะดราม่าอะไรนักหนาก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะครับเราเข้าใจแหละว่ามันต้องเกิดอยู่แล้วล่ะ แต่อย่าไปสนใจนะ เราเป็นสื่อเรา วิเคราะห์ก็วิเคราะห์ไปเนาะคนเขาดูออกคนฟังเขาจะรู้ว่าใคร มีเจตนาอย่างไรทัศนคติเป็นอย่างไรคนฟังเขาไม่ได้โง่ครับคนฟังเขาดูออกนะ อย่างข้อความเนี่ย มนุษย์ป้า หรือมนุษย์ยายมนุษย์ทวดเนี่ย ก็คือมาคอมเมนต์ ประมาณมึงเป็นบ้าหรือเปล่าแพรวพราวมึงพูดแบบไม่ได้รับความอบอุ่นแล้วมึงไปเอากับลิเกมันดีเหรอมีแต่เขาหลอก แก่แล้วนะความสวยไม่ได้อยู่ด้วยตลอดนะ มีแต่เขาจะหลอกเออประมาณเนี้ย ความสวยไม่ได้อยู่ด้วยตลอดก็คือประมาณว่าเอาหวังดี อายุมากขึ้นความสวยก็จะลดลงไปเดี๋ยวก็แก่แล้วอะไรประมาณเนี้ยอย่าไปคบเด็กมันเลยเดี๋ยวเด็กมันหลอกคบทำไมลิเก อ่าประมาณเนี้ยถามหน่อย อันเนี้ยเขาเรียกวุ่นวายหรือเปล่า บางทีก็เกินไปนะคอมเมนต์เนี่ย เกินไปจนลืมไปว่าตัวเองเป็นใครถึงได้วุ่นวายกับชีวิตเขาได้ขนาดนี้ เป็นอะไร เป็นอะไรก่อน ช่วงนี้คอมเมนต์โอ้โหลบๆเยอะมากเกี่ยวกับ เอส เอ็น พี เนี่ย แต่อย่าไปตกใจอะไรอย่าไปตื่นเต้นอะไรไม่ต้องไปสนใจ แอดดิวเนี่ยมีหน้าที่เป็นสื่อนะครับ ก็จะคอยดูเป็นหูเป็นตาให้นะเราก็เห็นข้อความอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาวิเคราะห์ให้กันฟังเป็นทุก อี พี เลยนะครับเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราเชื่อมั่นในตัวศิลปินแพรวซันมากๆเราเชื่อมั่นมากๆว่าเขาเป็นคนดีเขาไม่ใช่คนชั่วนะครับ แต่อะไรคือไม่เข้าใจพอเคลื่อนไหวพอ move on ไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นคุณก็ตามไปด่าเขาซึ่งบอกตรงๆเลยการใช้ชีวิตเนี่ยนะถ้าคุณไปด่าเขาไปว่าเขาเนี่ยตัวคุณเองก็จะไม่มีความสุข เขาก็จะมองว่าคุณน่ะว่างงานนะแล้วยิ่งเป็นคนแก่เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เนี่ย มนุษย์ป้ามนุษย์ยายมนุษย์ทวดเนี่ย แอดดิวบอกเลยนะครับว่า ต้องหากิจกรรมให้แกทำแล้วล่ะนะไม่อย่างนั้นแกจะฟุ้งซ่าน ไม่อย่างนั้นคนแก่จะแก่แบบกะโหลกกะลาแก่แบบไม่มีคุณภาพเขาเรียกว่าแก่แล้วฟุ้งซ่าน หาประโยชน์ให้ตัวเองไม่ได้เที่ยวกัดคนอื่นเที่ยวแซะคนอื่นนะฮะเออถ้าเป็นวัยรุ่นมันแซะมันกัดว่าไปอย่าง คนมันยังไม่มีประสบการณ์อะเนาะก็ต้องสอนสั่งกันได้อยู่แล้วล่ะแต่บางครั้งเนี่ย เราก็จะเห็นคนที่อายุเยอะ รุ่นแม่แม่รุ่นป้าป้ารุ่นยายๆอย่างเงี้ยมาคอมเมนต์อะไรที่เป็น toxic เนี่ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าน้ำเต็มแก้วหรือเปล่า หรือยังไงครับ ประสบการณ์ไม่ได้ช่วยสั่งสอนอะไรให้แบบเจริญเติบโตให้สมองมันมีการพัฒนาเลยหรือไง ฮะ มันไม่ได้น้ำหล่อเลี้ยงที่ดีหรอหรือยังไงครับ กับข้าวไม่อร่อยหรือยังไงฮะกับข้าวไม่ถูกปากหรือยังไงครับ หรือว่างมาก เออมันไม่ใช่นะโดยน้องซันเนี่ยเขาก็เห็นแล้วล่ะนะกับคอมเมนต์เนี่ย ขับรถมาไปแล้วนะเอาตีรถกลับมาอีก แล้วก็มาคอมเมนต์ตอบกลับ คนนี้นะฮะ จะเรียกว่าไงดีอะแฟนคลับก็ไม่ใช่ เอฟ ซี ก็ไม่เชิง คนนี้คือใครคนนี้คือมนุษย์ป้าแล้วกันอะ น้องซันก็ตีรถกลับแอดมาหามนุษย์ป้า ตอบกลับแบบจุกๆเลยนะครับว่า ดูแลสุขภาพด้วยนะครับทวดอ้าวเรียกทวดอีกแรงกว่าแอดอีก <laughs> ดูแลสุขภาพด้วยนะครับทวดเดี๋ยววันผมออกมาพูดข่าวดีจะได้ฟังครับขออนุญาตเข้ามานะ เห็นเอ่ยถึงผมลิเกเลยมาตอบให้เกียรติด้วยนะครับคิดหน่อยโตๆมากแล้วครับโอ้โหนะให้เด็กมันถอนงอกนะยาย เออทำไมเนี่ยฮะไม่เข้าใจ ให้เด็กมันถอนงอกจนได้ บอกตรงนี้เลยนะครับ วุ่นวายกับเขาเนี่ย มันไม่มีความสุขหรอกชีวิตทำอะไรก็ไม่มีความสุข คุณต้องสงบสตินะครับสงบใจสงบจิตสงบใจมีสติอ่ะ สติเนี่ยคือที่ตั้ง อย่าให้ก่อให้เกิดอารมณ์ ฟุ้งซ่านพลุกพล่านแล้วไปพร่ามในพื้นที่ของใคร อยู่เถอะนะครับ เรามาสร้าง สิ่งดีๆให้กัน เรามาให้พลังบวกซึ่งกันและกันลองให้พลังบวกลองชื่นชมคนอื่นบ้างแล้วชีวิตเราก็จะมีความสุขนะครับ แอดเนี่ยทำคลิปมานะ ไม่ว่าจะเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี ที่ไหนก็ตามแต่นะครับที่ทำลงสู่สาธารณชนเนี่ยแอดดิวบอกเลยว่าไม่เคยว่าร้ายศิลปิน นะ เรามีแต่พูดถึงคนที่มาว่าร้ายศิลปิน บางคนถ้าพูดดี นะเราก็จะวิเคราะห์กันในสิ่งที่ดีแต่บางคนเนี่ย คอมเมนต์ไม่ดีเลย และไอ้คอมเมนต์ที่ไม่ดีเนี่ย มันส่อถึงเจตนานะเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำโดยการพิมพ์เนี่ย คอมเมนต์เนี่ยใช้มือพิมพ์ใช่ไหมเออไม่ได้ใช้ตีนพิมพ์นะใช้มือพิมพ์มันผ่านสมองหมดฉะนั้นสมองเนี่ยมันส่อถึงเจตนาในการกระทำคุณเป็นเม้น ให้คนอื่นว่าร้ายใส่ร้ายนะครับ เป็นการก่อกบฏก่อชนวนความแตกฉาน มันทำให้คนอื่นเข้ามาอย่างบางคนเนี่ยเขาเห็นคอมเมนต์ดีๆชื่นชม แม่งอิจฉาเว้ยพออิจฉาเสร็จปุ๊บอ้าวกูใส่เลยกูเหยียบเลยกูว่าเลย พอไอคนที่ไม่ชอบอยู่แล้วไอคนที่เกลียดศิลปินอ่ะมาเห็นแบบเนี้ย เฮ้ยมีพวกแล้วเว้ยมีแกนนำเว้ยอ่ะ เหมือนอุปทานหมู่อ่ะ ไปต่อยาวๆคอมเมนต์ต่อกันเป็นหางว่าวยาวลงมาเลยนะ สังเกตมาเยอะเนี่ยเขาเรียกว่าระบบสาธารณชนระบบสาธารณชนที่มีทั้งคน ชอบและไม่ชอบ ยิ่งแพรวซันอยู่ในที่สว่างมากเท่าเท่าไหนนะครับคนก็ยิ่งรู้จักมากขึ้นเขาเป็นศิลปินดารานักร้อง เขาย่อมมีคนรู้จักเป็นเรื่องปกติแต่มันก็เป็นเหมือนดาบสองคมถูกไหมครับมันก็จะมีคนที่ไม่ชอบคอยจ้องจะจับผิด ต่อให้ move on จากปัญหาแฟนเก่ามาก็ยังมีคนไม่ชอบ นะแม้กระทั่ง ร้องเพลงคู่กับน้องซันแพรวพราวกับซันออกงานต่างๆในที่ต่างๆทุกคนให้การตอบรับดีมากเลยแต่ก็มีบางคนบอกว่า อยู่คนเดียวดีกว่ามั้งแพรวพราวยืนอยู่คนเดียวจะโอเคกว่ายืนอยู่สองคนอะไรอย่างเงี้ยเอาแต่ปัจจุบันเขายืนอยู่กับสองคนไงเขายืนอยู่กับน้องซันปัจจุบันเขาทำงานร่วมกับน้องซันเขายืนอยู่ด้วยกันฉะนั้นเนี่ยคุณก็อย่าไปว่าเขา ถูกไหมครับ คุณอย่าไปว่าเขาคุณต้องส่งเสริมเขาแล้วคุณก็ชื่นชมในสิ่งที่เขาได้แสดงถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องไปติดตามไม่ต้องเลื่อนก็คือเลื่อนผ่านไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะไม่ต้องไปคอมเมนต์ว่าเขาเนี่ยง่ายๆเลยง่ายๆเลยครับบอกมาตั้งหลายครั้งแล้วนะบางคนก็ยังเหมือนกับ เหมือนเหมือนเอ่อพูดพูดยากอะนะครับมันพูดยากจริงๆของแบบนี้ คือพูดกับสุนัขยังเข้าใจอะอ่ะ แต่พูดกับคนบางประเภทอะ แม่งไม่เข้าใจ ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงไม่เข้าใจอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคุณไม่ได้ถอด ใจของคุณหรือเปิดใจของคุณในการรับชมคุณมีอคติทางใจของคุณนะครับมันส่งผลให้คุณเป็นคนที่คิดลบ วิสัยทัศน์ต่ำ ทัศนคติแย่ เขาเรียกว่าคนไม่เลิศครับ คนไม่เลิศเลอ perfect คนมีปัญหาทางด้านสมองนะฮะมีปัญหาทางด้านการมองคน คุณขาดสติมากๆนะครับ เมื่อขาดสติแล้วจึงทำอะไรบ้าๆออกไป เม้นบ้าๆออกไป เป็นการกระทำที่ส่งผลให้เขาดูถูกคุณกลับไปได้ว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือคุณคือน้ำเต็มแก้วเพราะว่าคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ อันนี้ขอฝากตรงนี้เลยนะครับ พระเอกซันเนี่ย เขาก็เข้ามาตอบกลับก็ถือว่าถูกต้องแล้วล่ะเขาก็ปกป้องสิทธิ์ของเขาเขาเป็นลิเกนี่นะคำว่าลิเกเนี่ยคุณไปว่าเขาเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามันเป็นผลกระทบต่อวงกว้างองค์กรลิเกเขาก็จะไม่ถูกใจสิ่งนี้ ฉะนั้นคุณอย่าไปพาดพิงอะไรถึงเขา นะ โอเคนะครับวันนี้ก็มาฝากใครเห็นด้วยกับสิ่งที่แอด บรรยายมาครั้งนี้ก็พิมพ์สองมาแล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านมากทุกท่านก็เป็นเหมือนกับกระบอกเสียงที่ดีแล้วก็เป็นคนที่คอย support ซันแพรวมาตลอดนะครับหรือศิลปินคนอื่นก็ตามแต่ใครชอบก็ไปชอบติดตามก็ไปติดตามนะครับเอาง่ายๆแค่นี้เลยนะเราก็จะพูด แบบเนี้ยไปตลอดนะครับในเรื่องของความเห็นชอบหรืออะไรที่มันรู้สึกไม่เข้าตาเอ๊ะนี่มันมีแบบปัญหาเยอะเว้ยมาคอมเมนต์อะไรซ้ำๆแล้วก็ อ่าเป็นคอมเมนต์แบบ toxic แบบนี้บ่อยๆ เราก็จะเอามาวิเคราะห์กันนะครับ เพื่อให้ทุกคนคิดเห็นเหมือนกับสิ่งที่ผมพูดนะอ่าวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวยังไงเจอกันใน อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ